สบายดีปามอน
มื้อนี้กินเมนูที่สองมันลาบ
แปลก แปลกเลยเนาะนี่
ไก่ไก่ตอก
ลาบหรืออย่างยัง
ลาบบ่หรือมันหยังกินเลือดเลือดแปลง
เลือด
อ่าเลือดแปลงเลือดแปลงกระบอก
ไก่ตอก
เลือดแปลงครับผม
เลือดแปลงกับอบเด้อมื้อนี้
โอ้ไก่ตอก
ยังเป็นๆอยู่นี่เดี๋ยวเสียวเลือดนี่นะ
เออ ไอหมอนเคยกินบ่
เคยเห็นอยู่
นี่ก็อันนี้อันนี้ก็บุเคยเอาเดี๋ยวเลือดเลือดกระตอกเลย
ประมาณโลโลแบบโลป่ายบ่น้ำหนัก
โตโต้เพิ่นเอามาสนับสนุนตัวนี้
เออผสมทบสมทบ
สุดยอด
จับออกไหมจับออกไหมจับออกนี้จับ
สมทบกัน บ่ได้มัดเธอได้เห็นลูกพี่เลยใครอยากฮู้ว่าไก่ตอกเป็นยังไงมาเบิ่งกันไก่ตอกมัน
จับหางเลยครับ
ตัวนี้เขาเอาไปโตอยู่ไปพวกพามพวกพานเนี่ยเขาไปป่าไปอย่างเขาตัวนี้ได้ไปโต
ว่า
เออ
แต่ว่าบ่ได้มาปีกมัดตีนเด้อลูกพี่เด้อ
เขาไปโตสัตว์ป่ามาอย่างนี้นะ
โมแมนไหน
แม่นตัว
บ่ไก่ตอก
เอาก็
มันเป็นมันแม่นนกบ่บ่แม่นนกติ
ไก่ตอก บ่ไก่
ไก่เนาะเขาเอิ้นไก่
โอ้ไก่ตอกกับไก่ตอมันต่างกันเนาะมันบอก
ไก่ตอกอันนี้ไก่ตอกเนาะไอ้พลคือเก่านี่แหละเงินไอ้พล
โอ้โหมันงามเลย
น้ำปลา น้ำปลาสามสามบ่วงนี้
หนึ่ง
เทื่อใครอยากเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะเฮ็ดได้หมดบ่ว่าจะเป็นนกบ่ว่าจะเป็นไก่บ่ว่าจะเป็นหยังเนาะเป็ดห่านเฮ็ดมาเบิดเลือดแปลง
สอง
ว่าเรื่องเฮ็ดอาหาร
กินมาเบิด
สาม
เขาก็ต้องเอาสูตร
ตายตัวนะ
ตามฉบับตายตัวเขาเอาสูตรเขา
อ่า
หนึ่ง
หมักเขาหมักได้แล้วเฮ็ด
สอง
แม่น
สูตรเขากินนะ
สาม
เออ
สี่ห้า
เวลาเอาเลือดก็ต้องได้เบิ่งโตเบิ่งน้ำหนักอย่างดีได้บ่แม่นฮาวได้ฮาวเอาโตใหญ่เอาเลือดน้อยบ่ได้เลย
โอ้บ่เป็น สองโลป่ายใช่ไหมเรื่อง
ฮอดบ่
ไงอยู่ได้นี่
เขาก็ว่าแหละเขาคือว่าโลแปดว่าซั่น
ตาบึงเกือบสองโลแล้ว
เขาก็นิยมเลี้ยงเนาะไอ้ไอ้ไอ้พวกเนาะอันนี้
เลี้ยงหลายได้
เลี้ยงหลายบ่
ไอเห็นอยู่บ้านนั้นหาดเกี้ยงกันป้าเรามือนัดกายไป
อันนี้ธรรมดาเขาเลี้ยงโซตัว
สี่ห้าสิบ
เขาบ่เลี้ยงกิน
เขาเอา เขาบ่ได้เลี้ยงกินนะบ่
เลี้ยงเลี้ยงเป็นสัตว์
โซ่อะ
ซาอันตัว
ตลาดนะนะเดี๋ยวนี้นะ
สัดส่วน เป็นตลาดแล้วเนาะ
แม่น
อันตัวตัวที่มันไปเอาเขาไปโตไก่อยู่ป่ามันไก่ต๊อกเนาะนั่นเนาะแม่นบอก
บอก
ไก่ตอที่นะ
ไก่จอไก่ตอไก่ไก่แจ้นะ
ไก่เออไก่แจ้ไก่แจ้ไก่เล้าสูงไก่อย่างหนาแม่นบ่
ไก่เจี้ย อืม
เออ
เขาเอิ้นไก่แจ้นะโอ้ลุกง่ายๆเลยตัวไก่จะลุกง่ายกว่าตัวเป็ดเด้ปึ๊บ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 ไปเลยมาเบิ่งดูมันจะประมาณเท่าไหร่ฮอตฮอตโลอยู่บ่
โอ้เกี้ยง
มันโลครึ่งหมดอ่ะ
ประมาณโลครึ่งแล้ว
เออ
เอ็ง
โลขนออกเลย
เอ็งแป้งเหลือนี่อ่ะว่าแต่มันก็คล้ายๆอันไก่จังน้อยแต่ว่าสีเบิ่งสีซีนข้างในมันเนาะมันเป็นจังไดตัวอ่อนอีหลีนี่ลูกอ่อนๆนึงนี่ลูกผมบ่ได้แก่หลายไก่ตอกอยู่บ้านเขาเอิ้นไก่ตอกแต่บอนอื่นเอิ้นไก่หยังก็บ่ฮู้เลยเด้อ
ใครก็เชื่อกันโทษที
ไก่ตอกคือกันนั่นแหละติเนาะ
อีกอีกอีก
ไอ้วะ
อืมซีนมันไหม
สีมันอย่างเหลืองเนาะ
ออกเหลืองๆวะขาดน้ำบ่
เขาบริเกลือ
เอามาเมื่อเอามาเมื่อวานนี้บ่ได้เกลือให้ได้ ที่มันเป็นสีเหลืองว่ะ เขาว่าเขาเฮ็ดลาบดิบ เฮ็ดลาบคือลาบเหนียวนี่นะ
เออ เห็นลาบแล้วอ่ะ
อืมคือลาบเหลวลาบเหนียวนี่ไหม
แม่นเหรอ
เออ ตามเขาถามเขา
เออเห็นดิซีนมัน
สีมันไหม
เนาะเป็นอันนี้เนาะ
แปลกบ่คือบ่คือสีไก่ทั่วไปนะ
อืม
ลองจับให้เบิ่ง มันสิออกแบบ เหลืองๆแต่ว่าอยู่ในกล้องนี่มันบ่เหลืองเว้ย กล้องมันออกแดงๆเนาะแต่ว่าอยู่ในสายตานี่มันออกเหลืองๆเลย
ตัดสินใจได้เฮ็ดไง
น้ำแกงนี่เต็มบ่
ฮะบอม
พอเราบ่ซ้ำนั่น
เอาอะไรมาใส่ไหมสมุนไพรหมอน
เอาบุปรุงกันละ
ปรุงเลย
อือหือชีนมัน โอ้หลายอยู่ได้หนาอยู่ได้ชีนนี่นะ หนาอยู่ เบิ่งคือว่ามันจอยบ่จอยเด้ ตับตับ ใส่ใส่ปรุงใส่เลือดแป้ง
หลายอยู่ได้
ซับซับอบเนาะซับเห็ดอบอันนี้ ทุกส่วนเลยเขาแยกเอาเครื่องในไว้เห็ด เลือดแปลงแล้วก็ปีกเปิบตัวนี้เขาจะอบหมดเลยเนาะเฮ็ดเมนูแบบง่ายๆกินไวๆเนาะ แข้งขามันก็ซับเบิด ครัวอาจจะยังน้อยอยู่จังจังน้อยครัวให้พ้นแล้ว ครัวในพ้นแล้วแล้วไปครัวใหญ่พ้นบ่นั้นสบายบ่นั้น
อยากได้น้ำมันนี้
บ่ธรรมดา
ธรรมดาแม่นโน่ก็นะ
ครัวเลือดแปลงนะ เลือดแปลงอันนั้นเลือดเลือดแปลงไก่ตอกนี่
อยากได้คนเฮ็ดอาหารแซ่บ
ที่ของขาวเนาะ
ที่มันขาวๆตับกับแบบออกขาวๆคือกันไหม แปลกจากเป็ดแปลกจากอันนั้นเนาะ แตกต่างกัน ตามเครื่องอบพวก เครื่องสมุนไพรต่างๆบนจะใช้คาก็ ใบขี้หูดอย่างนี้เนาะใช่อย่างใส่แค่น้ำมัน
ใช่บ่
เจ้าใส่อย่างเมื่อกี้เม็ดดำๆเนาะ
พริกไทย
โอ้พริกไทย ไทยนี่อบเสร็จเตาพิเศษแบบนี้ที่ซุกไว้เพราะมัน เปื่อยไวเนาะ เอาตามพอพอมันแตกเนาะ
ตำผมแตกมันหอม
อืม เทลงไป
เสร็จโคกอีก
เสร็จ <laughs> หมูเสร็จโคกหมูเสร็จโคก สุดยอดกินกับข้าวแซ่บ ปรุงรสลงไปน้ำมันหอยพร้อม
หอย
อืม เรื่องเบิ่งสูตรเบิ่งสูตรอบ
ซีอิ๊วอันนี้นี่แต่ซีอิ๊วอันนี้เด้อ
อ่ะใส่เข้าไป
ฝาเขียวบ่มีเด้อ
นี่ก็ได้ แต่มันเค็มได้จักหน่อยแต่ใส่หน่อยเอาเนาะ ก็แป้งนัวลงไป ต้องใส่หลายไก่มันนัวดี ใส่น้ำตาลได้จักหน่อย คั่วก่อนดิคั่วก่อนคือเราดิหรือว่า
คั่วก่อน
น้ำใส่เลย
คั่วก็คั่วแล้ว คั่วมันหอม
คั่วมันหอมจักหน่อยนะ คั่วก่อนจักหน่อยคุณว่าใส่พริกไทยพร้อมหลายๆยิ่งแซ่บ อบไก่แบบลาวๆอบไก่ตอก
หมอนไปเอาเบียร์อยู่ตู้เย็นได้ไหม
โอ้เอาเบียร์ใส่น้ำมา
ลืมใส่เบียร์ด้วย
ใส่เบียร์ไปป๋องหนึ่งแก้วหนึ่งก็ได้เนาะ เทลงไปเบียร์หนึ่งกระป๋อง ยี่ห้ออย่างก็ใส่ไปรสเด้อ
ตื่นบ่
หอม หวานเบียร์มันให้ความหวานพร้อมเอาเรียบร้อยละบดนผ่านไปไว้มือหกไอ้หมอนชิมดู
ซีมึงดิ
ไอ้ไอ้เลยชิมก่อนเลยนะเห็นเลยเลย ไอ้ว่าได้ก็ได้แหละรสชาติคนลาวเขาคือกันเอา
แต่มันได้แล้วน้ำมันเนี่ย
เอาตอนเลยจักบาทเนี่ย เปื่อยบ่ล่ะ อืมชิมตอนมาเลย แต่ว่าไก่มันไก่อ่อนมันน่าจะ ได้อยู่มั้ง
อีกนิดนึง
อยู่ในนึง ไม่ยากรู้เลย น่าจะน่าจะโอเคได้ละโอ้เราใส่หมักเพชรใส่เบียร์
อืม โอ้ครับ
เบียร์ฟองหนึ่งมีน้ำแน่หมักเพชรเข้าไปเนาะหอมสมุนไพร
ครับครับ
บ่มีคาวข้าวเหนียวจ้ำอุ้ย
โอ้ย
สุดเมืองมัน มาปรุงเลือดอันนี้บ่มีบ่มีสูตรเด้อ ลองเฮ็ดครั้งแรกกันซิมเอาไอ้พนว่า เฮ็ดแบบแบบซิมเอาบ่บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาเท่าไหร่ ธรรมดามันก็ทั่วไปก็หนึ่งสองเนาะ แต่นี่เจ้าใส่อะไรเมื่อกี้
หนึ่ง
จากบวง ซิมเอาแบบรสชาติจะเป็นไงไอ้คน
ฮะคักคักคัก
รสชาติ บ่จะออกจากไหนมันจึงสิแค้น
ฮะ
ให้มันออกรสชาติแบบไหนมันจึงสิแค้น
เค็มบ่
ดีละออกกลมกล่อมเลย
ให้มันให้มันพอดีแบบบ่จางหลายบ่เข้มหลายใช่เนาะ
อืม
นี่เอา
คักอยู่ว่ะ
<laughs> เอาเติมดูได้วันนี้
หนึ่งสามซะหนึ่งสามซะให้มันเต็มสปีดซะ
งานแรกเลยนี่
งานแรกงานแรกครั้งแรกเลยได้นี่ไหน ประมาณหนึ่งสามมาท่านเอา แล้วก็ใส่ผักใส่อย่างไปอะไรได้ ใส่ผักหอมใส่หมักเพชรหอมป้อมหอมบัวเนาะหมักเพชรใส่เลยไปเลยนี่แค่นๆจานเดียวเลยรสนี่ น้ำก็เป็นน้ำซุปพร้อมอืมเห็นไหม ครั้งแรกในทีม เลือดแปลงเอียงเกาะ
แกตอก
ไก่ตอกอืมรอเบิ่งมันสิแข็งบ่เนาะ แค่นเดี๋ยวเขาเอาบักถั่วดินห้อยหน้าก็โอเคแล้วนี่กินกับบักนาวเพชรกะปิอย่างนี้เลยเนาะ
โอ้ยพี่
น่าจะเป็นอยู่น่าจะเป็นอยู่เบิ่งเบิ่งตามสีมันอือหืออบมาละอบมาละเด้อ
เก้าหรือสามสิบ
เดี๋ยวตักอบล้อเลยเนาะ น่าจะเปื่อยละ
มันเครื่องหนึ่งห้าเดียวต้มมันสำเนียง
จงไว้ทีมงานมาทีหลังพร้อม ก็จะมีคนมาทีหลังด้วย ปลาชิงอย่างไรสิมาโอ้ฮ้อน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 
ใช่โอ้
ยังฮ้อนฮ้อนเลยเลย
ใส่
โอ้อลังการอลังการ
ใส่เป็นหม้อ
พอดีไอ้คนไอ้หมอนหิวเข่าแล้วนี่
ง่ายแล้วกัน
อืม
เป็นห้องนี้ใส่
เบิ่งเบิ่งตอนแบบแซ่บๆนี่นี่
กำลังเทศ
เออต้องมีเรื่องของเขาเข้าไปกินด้วย
นี่นี่ อื อ
เป็นง่ายทีนี้ของอ่านเหลือเลย
พร้อมเสิร์ฟ โอเคเสร็จสมบูรณ์เอา ชิมก่อนเลยไอ้ไอ้หมอนจัดเลย
เนาะ เข้ากันเด้อซิมน้ำกันเด้อ
นานอบก่อนเลยรส ของแซ่บ
อืม
เป็นเด้อ
ฝั่งสูตรอินเดียเว้ยเครื่องเทศหอมมาก
<laughs> สุดๆเลยเครื่องเทศนี่บอกเลย
หอมเครื่องเทศอ่ะ
เครื่องเทศนี่สุดยอดกินอยู่นี่นะบังแห้งเลย
ขอให้
อืมเปื่อยบ่
อืม
ไปไปเลย
หยาบบ่หยาบบ่
พอดีอ่ะ
อืม มา
บ่อยากเปื่อยปานใด
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เปื่อยอยู่เนาะ เอาเลือดแปลงดูไอ้พ้นกินข้าวแล้วบ่เจ้าห้องท้องเนี่ยเด้
เออเอาตัวนี้ซะก่อน
เอาตัวนี้สิคน ครั้งแรกเลยนี่เลือดแปลงนี่เด้
เลือดแปลงกระตอก
ไก่ตอกนี่เด้ นี่หมกปีพ่อมกินปัน วิ่งหมาเว้ย <laughs> อืมกล้ามกล้ามเห็นบ่
กล้ามอยู่มันนะ
กล้ามมะนาวก็
มันหนาเนาะ
คันพอน้ำใจบางนึงอาจจะโอเคอยู่
มีเด้อ เอาน้ำซะอีกบ่
บ่บ่ ดีแค่นี้
อืม จัดไป มะนาวเข้าไปกะปิบุกเพชรใส่ไฟเข้ากันเด้ อืมไอ้พวกนี้มักเลือกเลือดนี่ก็บ่แพ้ไผขึ้นเด้เรื่องเลือดนี่เด้ มักเด้
นัว
ครับเหรอ
น้ำนี่ไอ้พวกเอาน้ำซุปน้ำซุปใส่
คุณคุณบ่
อืม เอาไหม
ลองเบิ่ง คักอยู่บ่ เป็นจังได๋กินบ่คาวบ่เคียวเด้
เป็นครั้งแรกเลยนี่เด้อ
ครั้งแรกครั้งแรก
ไก่ตอกบ่
ไก่ตอกว่าซั่น
ไก่ตอกเป็นครั้งแรก
เออ นี่ต้องแบบนี้เอ้ยทีมงานมาเมื่อนี้ไผ่บ่มาละ บ่ได้กินของแซ่บแล้วฝีมือไอ้พล บอกรสแซ่บ
ไม่ได้ใช่
สะใจ ได้ถาดเดียวตัวหนึ่งถือว่าได้ถาดเดียวแต่ว่าหนาเนาะไอ้พลเนาะ
อืม
คันเฮ็ดบางๆก็จะได้ดูสองถาด เบิ่ง
พักพัก
บาทก่อนนะ
ไก่บ่มาจิตใจ
แม่น โดนๆได้กินแล้วนี่ สรรหาแต่แนวแปลกๆมาให้กิน เห็นไหม เบิ่งบักนาวบักนาว บักนาวลงไป เอาเข้าในเด้อไอ้พลเอ้ยเดี๋ยวบ่กินเข้านะ เผ็ดกะปิ ต้องหน่วยเป้งๆคุยคุย
สาธุสังฆัง
เข้าเศร้าสองโมง โอ้ใหญ่พดมันสิบ่ฮู้รสชาติ นี่นี่เอาสามีพอเนาะ
นี่
อืม
ก้นหรือไหม
อืม
อืม ให้ตัวนะก้นนะบุญญา
อืม
อืม
ได้อยู่เลยเนาะ
อืม
หอมดีอยู่เลยล่ะ
อืม
อืมผักหอมลาบครับเอา
คณะบุตรตื่มน้ำอีกจะจะแข็ง
โอ้ก็คักไว้
จะเป็นบ่
แต่ว่าเขากับกะปิไปพอดีออกเค็มๆพอดีเนาะ
โอ้ครับ
อบหนึ่งครับ
ประมาณหนึ่งสองพี่เนาะ
จะจางเลยนึง
ฮะ
จางเลยนึงหวานเลยจังเลย
อืม
มาลูก
ได้ไหม เบิ้ง เอ็มอบ ครับ ต้องกับข้าว ทั้งโตเลยนะนี่อบนี่นะ จำจำน้ำมันโคตรหอมเลยน้ำนะ นี่ อืม ตอนขาโอ้คักเลยอบ อบคัก
นุ่มเนาะ
อืม อบคักสุดเลย
สิ้นหมดแล้วเนาะ
ปลาแม่นกับปลาโน่มาซ่าเนี่ยบดได้เลย
อืม
สวย
โอ้คักอบคักเลย เหมาะกับเน็บแบบกินข้าวกินอย่างนี้เหมาะเลย เข้ากัน แล้วแปลงกับแก้มเนาะ มันพักกับกินกันอย่างหลายๆอย่าง เด็ดเลยแหละ มันพอดีเปื่อย
ดี
อืม บ่บ่นั้น บ่ถึงขั้นว่าจางหรือว่าเออบ่ถึงขั้นว่าหยาบแต่ว่าเปื่อยดีพร้อมเลย เผ็ดมาอีกจะคำ
เอาอีกบันนึงเอาอีกบันนึง
จนไอ้ทีมงานมาแล้วจึงเอาไหม แต่ว่าเลือดนี่หมดเท่านี้เลย
เอาเลือดแปลงเป็ดให้เจ้ากินซะว่ามันมักเป็ด
เออ เออ
อืม
กินเป็ดแหละมาซ่าก็ได้กินเป็ดเด้
มันแข็ง
หลายคน งับ ต้องใส่หมักนาว มันส้มๆจังหน่อยมันสิแซ่บเนาะเลือดแปลงมา อยู่ห้านบ่ได้มีขายเด้อหาซื้อกินบ่ได้มีเด้ อืม หาซื้อกินเลือดแปลงเป็ดนี่จะได้กินอยู่
โลสี่สิบบ่
เขาซื้อโลสี่สิบ
แต่กันขายย่อยมันก็สิ <coughs> ขายอยู่อันตลาดก็แพงกว่านี้
ตลาดเนี่ยห้าสิบหรือหกสิบแหละ
ห้าสิบเนาะ
มันขายครับตลาด ไก่เนี่ย
บางตลาด บางมื้อก็เห็นบางมื้อก็บ่เห็นหาซื้อยาก ไก่งวง ห่านไก่ตอกหาซื้อยาก
พวกนี้ต้องไปซื้ออยู่บ้านคนมันจะมี
แม่นดูสวนพวกเขาเจ้าเลี้ยงอย่างหลายๆเลี้ยงไว้ลิ้นเลี้ยงลิ้นเลี้ยงอย่างนั้นนะ ก็ซื้อเขาเลี้ยงสวยงาม
ตอนนกคุ้ม ตอนนกคุ้มก็เล่าอ่ะเอามาในฟาร์ม
บ้านป้าแม่นเลี้ยงพอดี
ขายเป็นโต
เลี้ยงประเภทไก่ในเดินกว้าง
แม่นหญ้าหลายพร้อมเนาะปล่อยมาเลยเนาะ น้ำมันสุดยอดเลยเนี่ย
ไม่หมักกล้วยไก่
เด็ด อิ่มเขาแล้วไม่จะกินบ่ได้
เอาอีกคำก่อนนะมานะรถแปลงนะ
เอาเดี๋ยวคำก่อน
ภาคหลาย
ได้ใจได้ใจขนาดสามคน
อืม
เมื่อนี่ขันหลายคนนี่พูละคำสองคำเบอร์ได้นี่ อืม
มีคนญาติเนาะมื้อนี้เนาะ
มีคนญาติ
อืม
ของแซบเอื้อนไผ่กับบ่มา ที่จริงกับบ่ได้ค้าอย่างไร นี่จำแบบสิเบมเบมเบมสิเอา ยกไปน้ำแดง มันเข้าหลายเอ็มเลย โอ้ไอ้หมอนก็เอาดีเนาะเลือดแปลงเนาะ
โอ้มักเลย
มักเลยมา เคยเจ้ากับครั้งแรกมานี่
ครั้งแรกตัวนี้นะ
กินได้อยู่เนาะ
ตัวลายกินแต่แบ้ครับ เป็ด
แบ่เป็ดเป็นประจำเนาะ ถือว่ากินได้อยู่ไผอยากลองชิมก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งแต่ว่าคือสิเฮ็ดยากอยู่ดอกเพราะว่ามัน มันบ่บ่อยากคือไก่คือเป็ดปานใดบ่อยากคือเป็ดคือนั้นปานใดไหม
สามห้า
เบิ่ง เจ้าปรุงนี่ทำอิฐสามห้า น้ำน้ำปลาสามน้ำห้ามาปรุงหนึ่งสามมันบ่กี้
หนึ่งสองพอดีละ
หนึ่งสองพอดีเนาะ
หลายคน
อืมน้ำน้ำน้ำจากหลายจังหน่อย ก็ได้อยู่ละ แซ่บคือเขา มันแค่นนี่ถือว่าสุดยอดเลยมันมันบ่แค่นนี่ หลายๆคน เอฟ ซี มาโทรมาถามเลยไอ้ไอ้พร
หืม
ไอ้พลเฮ็ดจังไดเลือดนี่มันคือบ่เป็นเลือดเป็ดเอาเป็ดยังบ่เป็น เอาห้าเก้าก็บ่เป็น
อืม
แล้วแม่นเขาเอาแล้วใดเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเอาแล้วใด
ตอนเอาเลือดมันเนาะ
เอาน้ำปลาห้าน้ำเก้าก็บ่เป็น ว่าท่านเขาเอาแล้วใดคือเป็นตลอด
อ้ายก็งงเลย
บางคนเขาเอาบ่เป็น
คันออก YouTube ยามไหนคือแบบเป็น
เดี๋ยวมื้อหน้าจัดปลาฝาใหม่เด้อ เอาบัดนี้โตโต้ที่บอกวิธีให้ไอ้พลเฮ็ดปลาฝาบัดนี้
ปลาฝากไม่ได้กินโดนนะเนาะ
ปลาฝา เดี๋ยว
เบิดแล้วมาอยู่หนอง
มีอยู่หนองมีมีแต่ว่ามันเอายากจังหน่อยต้องดูดหนองนี้ได้กินแหละ ปลาฝานะเมื่อนั้นเห็นมันขึ้นอยู่แต่ว่าเอาเบ็ดไปใส่มันมันบ่มันบ่กิน
โอ้ แกตู้เย็นไป
ที่แบบ
น้ำเข้ามาอยู่
อืมจำอีกแล้ว
กินข้าวอิ่มหมดแล้วเนี่ยสามสี่ปั้นเข้าไปแล้วมั้ง
อืม
เบียร์เอง ปล่อยเลย
อืม เพื่อเบียร์เนี่ยได้ เพื่อเบียร์เนี่ยได้ไหมเนาะ เดี๋ยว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 สามสองหนึ่ง
อะไรปะ มันมืด
บอแจ้งแจ้ง
ไปซะไปสิ
มึงเว่าอย่างนี้เอาไหม
เมื่อยนะคิดทั้งรถได้กับวันนั้นนะ
สวัสดีประจิ้มเออหากันนำมาเอามา
ครับ
ดีไปดีไปดี
เป้ามัดมือกับเปกมาได้มาได้อีก
ไก่เอาไก่ก่อนเอาไก่อัน
ไอ้ตอก
คู่บอกไก่ไก่ตอกแต่ว่าเลือดเบิดแล้วได้เลือดนะ
มาสิมาสิ มาสิมาเด้อ
เอิ้นเราก็บ่ได้ยินคือเขา
เอาแบบ
เอายังบ่ได้เอิ้นอย่างแห้งเอิ้นก็คอยก็ได้
ยังบ่ตื่น
เออแล้วยังบ่ตื่นเลย แค่นนั่นเข้าไป ซัวสิมาไปแปลงรถสิวะ
เพื่ออะไรเนี่ยไปละ
ไปบ่
โอ้เดี๋ยวเลยไก่บ่ได้แก่
ตัวรู้สองรู้ไปที่นี่
โลครึ่ง
ประมาณโลครึ่ง
ลังดีมา
พวกคำสองรู้อย่างไหนเอิดนะ
ไก่ตอกไก่ตอกเลือดแปลงยังบ่ได้กินเบิดละสามไอ้น้องฟาดเรียบละ
มือ มือนั้นมันเอาเอาเลือดเองนะมีคนเอาเลือดให้มันเหรอ
เพราะเดี๋ยวจะออกคลิปนะ
โอ้ปลาสิงเห็ดแท้เว้ยมื้อนี้
ปจริงเห็นแท้เลยเอาพูดแพนด้าเอานี่นี่
จะมาเกิดสหายบุญสหายบุญ อันนี้สบาย
เอ้ก็
เอาพูดแพนด้าเอานะ
พุทธแพนด้าปะบุญ
คุณแพนด้าปลาบุญวันเกิดปลาบุญจัดเค้กจัดเค้ก
เมี่ยงสมบูรณ์ผ้าซะบ่
มันต้องแม่นแล้วแล้ว
ปลาบุญหากมานี่เจ้าของวันเกิดย้อนหลังเนาะย้อนหลัง ปลาบุญมาวันเกิดย้อนหลังนี่เพิ่นสร้างเค้กมาให้
เออ เห็ดเทียนน้อยมันก็คือเด็กน้อยเลยเนาะ
ทีมงาน
แกเป็นบ่นี่
จังหวะมันเจ๊จังเลยวะ
โอ้จอบจอบจอบโอ้มันคือสีพิงใช่ป่ะ
คน คนอะไรเนี่ย
มันนี่เห็ดมันน่ะมันน่ะอู้เอาใจมันไหนมันไหน
โอ
เอ้
ย
แกออกเมื่อไหร่
แก้วมือแดงแก้วมือแดง
ว่า
เออ
รวมศูนย์ศูนย์รวมนักธุรกิจเนาะมื้อนี้เพิ่น
แม
มีสะพายให้เนาะ
เออบ่ธรรมดา
โอ้
เอาไปมากินก่อนยังบ่ทันได้เป่ากินก่อนนี่เลยนี่โอ้ยตายแล้ว
ใส่ใส่เบิ่งเทียนก่อนด้วย อันนี้
นี่เค้กกันประเสริฐได้เด้อ
โตโต้ อันนี้
คลิปนี้
เบิ่งเบิ่งเทียนก่อน
คลิปคลิปนี้คนที่
เทียนเด็กน้อยนี่นะ
เทียนน้อย
อันนี้เทียนผู้ใหญ่
เอาตัวนั้นดีกว่า
เอาเทียนผู้บ่า
เทียนพึ่งงานนั่นน่ะพ่อพึ่งแล้วนั่นน่ะ
แรกรอบคอที่นั่นนะ
เออโอ้
เจ้ามีความผิดตั้งแต่ตอนนั้นผู้ใด
เอาเอา เอาดีเลยเอาดีเลยข่อยสิบ่ได้นั่งกินโตได้แนวนี้นะ
โอ้โห
โอ้บ่ได้บ่ได้
ยาวเลยแกแก
เออเอาเอาตัวนี้
เอาเอาเทียนน้อย
เออเอาสิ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 
ปี
จักปีจักปี
สามหกเนาะสามหกสาม
สามหกใส่ทีเลยเงินยาวนี่
ขอบใจโอ้พอดีเขาพอ
สี่
ได้ไป
สามสิบเจ็ดปี
ฮอตสี่ร้อยปีแล้วนะบุญ
สิบ
สามสามสิบเจ็ดปีครบรอบ
เล่มละสิบมอดไปวะ
จริง
ปลาไปประสิ่งว่าเมียนี่ยังไม่ได้เฮ็ดปานนี้
ตอนตอนนี้ยันเมียเครียดแล้วบัดนี้
สั่งฟูดแพนด้ามาสั่งข่อยกับบ่สั่ง
ป้า ป้าสิ
มา
สั่งข่อยกับบ่สั่งสั่งฟูดแพนด้าคนนั้นผู้เห็น
เฮ้ย
มันก็บ่เซอร์ไพรส์นะ
เบ้าลิ้นในบางแรงเนี่ย
โอ้ยเพิ่นเบิ่งมันเอาตัวนี้เบาะตัวนี้เบาะเพิ่นว่าอยู่เลย
บักห้าโทรหาว่าเอ้า
ฮ้อนเนี่ย
มากูยังว่ากันอยู่
ฮะ
อ้าวป้าป้า
ป้าสิงเป็นเจ้าภาพเลยเอามื้อนี้นะ
to you เอา
Happy birthday to you
ข้าจะปั่น
เอากินไหมกินไหมกินไหม
ไอ้ใหญ่น้อย
อาจจะปั่นโน่ไหม
เซียวโต้
อ่า
เซียวเซียวแม่น บรรดานักธุรกิจ ที่อวยพรวันเกิดให้เราปีนี้เนาะ
อ่าย้อนหลังย้อนหลังกะยามันเด้อซ่ากะยาซ่ากะยาเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงมันมาเนาะ
คาดปาโน่เด้อวันนี้คาดปาโน่ปาโน่เด้อ
แม่ จัดไปจัดไป
เฮ้ย
ยอดสุดยอดสุดยอดแหละมิตรภาพมิตรภาพย้อนหลังกันคือมิตรภาพเนาะ สุดยอดสุดยอดถึงว่าจะบ่คบกันมีเล็กน้อยก็เอาเนาะไอ้พลเนาะมีมีเท่าใดก็เอาสำนั่นแหละเนาะไอ้หมอนเนาะ
แมนแมน
มีหน่อยคนก็เอาหน่อยคนหักแพงกันคือเก่า
ถือว่าอยู่กับอบอุ่นน้ำกัน
แม่
ให้ประบุญ เบิร์ดเดย์ย้อนหลังอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
น่าว่ามีแต่มิตรภาพอาเบิดเด้เบิดได้บัดนี้เบิดอีกแล้วได้บัดนี้เอายก บัดนั้นลูกลูกไปกินบัดนั้นนะเขากินได้เนี่ย
ต้องได้ อันนั้นมันของแท้
นี่
น้ำลายพุ่งใส่เลย
ขอบใจหลายเด้อ
อ๋อเจ้าภาพมันไม่ใช่นะไหนเห็นไหม
ฮะ
ทุกคน
เอาให้เมียให้ลูกไปตัดเลยสองก้อนนะเออก้อน
โอเคคลิปนี้กันนะแต่ไว้ซ้ำนี้เนาะสมบูรณ์แบบละ เป้าหมายก็คือวันเกิด ย้อนหลังปลาบุญเนาะเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันปลาสิงทุกคน ขอบใจไอ้พลขอบใจไอ้มอนขอบใจปลาสิงปลา บุญทุกคนปลาบุญเจ้าของวันเกิดย้อนหลังเนาะขอบใจปลาจิ้ม แต่เราเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย มวนชื่นต่อเฮานะ